หอยเสียบไม้ครับ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด สวัสดีครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินครับวันนี้เราได้เมนูหอยหวานครับผมนะครับนี่เลยประมาณเยอะนะครับนี่เลยครับ มากันแบบว่าเป็นตัวเบิ่มๆนะครับเนี่ย นะครับน่ารักมากไม่ใช่หอยทากนะครับ <laughs> หอยหวานครับนะฮะก็เอาไปนึ่งเสร็จปุ๊บเอาไปย่างต่อครับเราจะได้กินแบบว่าสุกๆแน่นอน 100% นะครับป่ะเดี๋ยวเราเริ่มกินกันเลยแน่นอนพลาดไม่ได้กับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราอยู่แล้วนะครับไปกินกันเลยครับเริ่มต้นจากตัวใหญ่ๆอุ้ยยังร้อนอยู่เลยนะเนี่ยทุกคนนะครับ ไม้จิ้มไม่มีเราเอาตะเกียบครับนะฮะ นี่ ควันยังขึ้นอยู่เลยนะครับทุกคน หอย หอมมากหอมฉุยเลยขอกินเหมือนเดิมครับเรายังไม่จิ้มน้ำจิ้มก่อนเราจะได้รับรู้รสชาติของวัตถุดิบของเรา นึกว่าไม่ได้เอาเปลือก นึกว่าไม่ได้เอาฝามันออก เปล่ามันแห้งนิดนึงเพราะว่าเราไปย่างครับ สมชื่อหอยหวาน มันจะมีกลิ่นของความ เป็นทะเลนิดๆไม่คาว ปลื้ดออกมา สีนี้มันดำเป็นปกติของมันถูกต้องไหมทุกคน <laughs> จริงๆไม่ค่อยได้กินหอยหวานสักเท่าไหร่ครับ ลองน้ำจิ้มซีฟู้ดลองทีนี้ ถูกต้อง อีกแล้ว นุ่มมากตัวนี้ ได้มาก ไม่ต้องมีก็ได้ เราเอามือแบบว่า มันมีฝาอยู่ตรงไหนครับ เราดึงมันออกมาเลย โอ้ยหลุด <laughs> เหลือจึงหนึ่ง มันกลึบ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 ดีเนาะเอาเป็นกับแกล้มน่าจะดีทุกคน บางตัวที่ไม่มีฝาปิดเนี่ยเหมือนน้ำทะเลเข้าทุกคน <laughs> มีความเค็มหน่อยๆครับตัวไหนที่ฝาปิดมันหลุดออกไปนะครับ เป็นคนไม่ถนัดกินหอยเนี่ย <laughs> รู้นะคิดอะไรอยู่พวกเธอ นี่เอาหอยมาเสียบไม้ครับแทบจะไม่ใช่หอยหวานแล้วนะนี่ไม่ใช่หอยหวานแล้วนะนี่มันหอยเสียบ <laughs> หอยเสียบไม้ครับจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด เหมือนปลาหมึกอยู่นะ <laughs> ตัวใหญ่ๆนี่มันสะใจดีจัง หอยหอม หอมหอย หอยเหนียวจัง <laughs> ออกมา ก็อาจจะมีบ้างนะบางตัวที่มันแบบว่ามันฝ่อๆไปหรือว่าเนื้อมันแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะมันไม่แน่นนะครับมันก็จะมีปนๆกันมาบ้างแต่ว่าโดยรวมนี่คือสดมากเลย หอยดำ แต่มันทำไมมันน่าอร่อยจัง กลิ่นมันน่ากินมากเลย กินหอยพวกนี้ครับเราจะรู้เลยนะว่ามันสดหรือมันไม่สดอ่ะคือถ้ามันไม่สดนะกลิ่นมันจะแบบแรงมากแต่นี่คือ หอมอร่อย ในพริบตา ไม่ใช่อันนั้นคู่ครัวรสดี อันนี้หอย ตัวทั้งหมดเนี้ยครับทุกคนประมาณ กิโลครึ่ง หมดไหม น่าจะหมดนะกินเพลินๆดีครับ ทำเป็นเมี่ยงหอยดีกว่า เมี่ยงหอยครับ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด มาครับทุกคน ขอส่งท้ายด้วยตัวนี้ครับ อ้ำ กินหอยกันครับอ้ำ กรอบๆเกรียมๆอย่างเงี้ยชอบมากเลย หอม มีอีกไหม โอเคครับทุกคนเรียบร้อยเดี๋ยวที่เหลือนะครับเดี๋ยวจะไปแบ่งเพื่อนกินสักนิดนึงเพราะว่าเพื่อนอยากกินนะครับ <laughs> ก็เลยแบบอ่ะทำมาเดี๋ยวกินไปนิดนึงนะครับจริงๆก็อิ่มด้วยแหละนะครับก็เลยพอละแค่นี้ถือว่าเป็นเมนูที่อร่อยครับเอาไว้เป็นกับแกล้มน่าจะเป็นกับแกล้มชั้นดีกินไปคุยไปกริบๆเพลินๆนะครับอ่ะถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กี้ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการเดินต่อไปอ่ะ สำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินสวัสดีครับ